คุณอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรี เริ่มใช้ไม้ตาย นะครับหลังจากที่ต้องยอมรับนะครับการรุมเร้าทางการเมืองเนี่ยค่อนข้างสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในซีกฝ่ายค้าน พรรคประชาชนหรือพรรคส้มจี้โน่นจี้นี่จี้หลายเรื่อง คุณอนุทินจำเป็นจะต้องใช้ไม้ตายหรืองัดไม้ตายออกมา หลังจากที่ผู้สื่อข่าวพยายามจะจี้ถามในประเด็นที่ในซีกฝ่ายค้านเขาพยายามจะกดดันในเรื่องนี้ นะครับคุณอนุทินก็บอกว่าคือผู้สื่อข่าวถามก่อนว่าเอ๊ะนะครับถ้าเป็นอย่างนี้แล้วจะยังไงอะนะเมื่อมีการกดดันต่างๆเหล่านี้แล้วแต่ยังไงคุณอนุทินบอกว่า ผมมีอำนาจในการยุบสภาอันนี้ก็ถูกนะครับเพราะอำนาจในการยุบสภาเป็นของนายกรัฐมนตรี คุณอนุทินบอกว่า นะคือมันเป็นอำนาจของผม ถูกไหมฮะ ถ้าไปไม่ไหวก็คืนอำนาจให้กับประชาชน นั่นก็แสดงว่ากำลังขู่ว่า นะ การแก้รัฐธรรมนูญจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ นะการบริหารถ้าพวกคุณขวางกันมากนะหรือไม่ใช่ว่าขวางหรอกจี้ผมมากๆนะ ผมก็ใช้อำนาจในการชิงยุบสภา บอกว่าผมรับปากว่าจะยุบสภาภายใน31มกราคม2569แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าผมจะต้องไปยุบในวันที่31นะเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะอำนาจเป็นของผมนั่นก็หมายความว่า ผมจะยุบเมื่อไหร่ก็ได้ นี่แหละผมบอกว่า สุดท้ายคุณอนุทินชาญวีรกุลต้องใช้ไม้ตายท่านี้ครับ เขาไม่แคร์คุณหรอกพรรคประชาชนพรรคส้มเขาไม่แคร์หรอก วันนี้นะครับหลังจากพรรคประชาชนยกมือโหวตให้คุณอนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกรัฐมนตรี โดยคำรับทุกชนิดไม่มีปฏิเสธแม้แต่ข้อเดียว เพราะ ความจริงแล้วเขามองว่าพรรคประชาชนนั้น คือมองเหมือนเด็กๆอะแต่ขออภัยนะครับไม่ได้เด็กหรอก นะหรือมีอะไรมากกว่านั้นเราก็ไม่รู้ล่ะ นะ แต่ พอเขาเป็นนายกรัฐมนตรี หนึ่งเขาได้เป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรี สองคดี เขากระโดง สามคดีหัวสว สี่ เมื่อมีหัวสวไม่เดินหน้า เห็นไหมเมื่อวานนี้มีการเห็นชอบกกต.อีก2คน นะในสมัยสวหัวนี้ และภายในสิ้นปีนี้ก็จะมีอีก2คน เพราะฉะนั้น กกต.จากมาจากการเห็นชอบของสวหัวนี่5คนไปอย่างน้อยในปีนี้ 5 ใน 7 ของกกต.เขาได้แล้ว หลังจากเป็นนายกรัฐมนตรีมีการโยกย้ายในกระทรวงมหาดไทยอย่างน้อย 40 ตำแหน่ง นะผู้ว่าปลัดกระทรวงอะไรก็แล้วแต่นะครับ เขาได้แล้ว แล้วถามว่าเมื่อได้อย่างนี้แล้วเขาต้องรออะไร โครงการรัฐบาลโครงการคนละครึ่งเกิดแล้วนั่นคือโครงการประชานิยมนั่นแหละ นะครับ นะก็ได้แล้ว จากนี้คุณอนุทินจะไปรอให้พรรคส้มด่า พรรคส้มว่าพรรคส้มจี้ทำไมล่ะครับ ถามว่าจะมีสปิริตไหมเมื่อทำ OA นะว่าจะแก้รัฐธรรมนูญผมบอกตรงๆนะ การแก้รัฐธรรมนูญผมไม่เชื่อพรรคภูมิใจไทยจะเต็มใจในการแก้ผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะที่ความเชื่อของผมนะ เพราะการแก้รัฐธรรมนูญเมื่อคราวที่แล้ว ใครเป็นคนขวางก็รู้อยู่ นะการเป็น MOA ในการจะแก้รัฐธรรมนูญในครั้งนี้ก็เป็นเพียงเงื่อนไขที่จะไต่ขึ้นไปเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้นแหละ อันนี้พูดจริงๆ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมเชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่ นะจะต้องมีการชิงยุบสภา ก่อนสิ้นปีนี้ นะ เป็นไปไม่ได้ นะครับ ที่จะไปแก้รัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายุบสภาคือทิ้งเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ อันนี้คือไม้ตายของคุณอนุทินในฐานะนายกรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งก็เป็นอำนาจตามกฎหมายของเขาเขาจะยุบเมื่อไหร่เป็นเรื่องของเขา นะและเขาผมบอกว่าทำไมผมต้องบอกว่าผมจะยุบสภาเมื่อไหร่เห็นไหมเห็นหรือยัง เขาเรียกว่า นี่แหละครับ ถ้าคุณจี้ผมมากๆคุณตามผมมากๆคุณมีเรื่องกับผมมากๆอำนาจอยู่กับผม ผมจะยุบ30 มกราหรือผมจะยุบวันพรุ่งนี้มะรืนนี้เป็นอำนาจของผม ผมไม่แคร์คุณอยู่แล้ว ถูกไหมผมจะไปแคร์พวกคุณทำไม ในเมื่อ ผมก็ได้ในสิ่งที่ผมต้องการทุกอย่างแล้วแล้วผมจะไปแคร์พวกคุณอีกทำไม อันนี้คือ ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของการเมืองนะครับที่ชิงความได้เปรียบ เขาชิงความได้เปรียบผมต้องบอกว่าโอ้นะครับวันนี้ พรรคประชาชนหรือพรรคส้มคงจะรู้แล้วนะ ว่าการตัดสินใจแบบนี้เนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นอะไรกับประเทศนี้ นะครับมันได้หรือมันเสียหรือมันจะยังไง พรรคส้มน่าจะรู้แต่แรกแล้วก็ตัดสินใจ ในถูกทิศถูกทาง ถูกไหมและอีกประการหนึ่ง ผมยืนยันว่า ไม่มีพรรคการเมืองใดหรอกครับคุณอนุทิน ชาญวีรกุลเหมือนกันนี่แหละไม่มีใครหรอกครับที่จะให้คุณไปยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเขา ความคิดก็บอกเอ้ยถ้าคุณเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจผมจะได้ใช้เวทีอธิบายไม่มีหรอกครับ ขนาด MOA เขายังทำมาแล้ว แล้วก็อยู่ดีๆจะให้พรรคฝ่ายค้านยื่นญัตติขอเปิดอภิปราย ไม่มีทางหรอกครับ แค่ ข่าวโคมลอยก็ยุบสภาแล้วคอยดูเหอะ แค่ข่าวโคมลอยนะ ว่าเอาละพรรคฝ่ายค้านเตรียมการยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลทั้งคณะหรือว่ารายบุคคลหรือเปิดไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีก็แล้วแต่ ยุบแล้วครับเพราะอะไร เพราะถ้ายื่นญัตติขอเปิดอภิปรายแล้วมันจะยุบสภาไม่ได้ เขาไม่ทรมานใจตัวเองหรอกครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย อนุทินมีโอกาสนะครับชิงยุบสภา แล้วก็ ทิ้งแก้รัฐธรรมนูญ ผมมองอย่างนั้นนะ ยุบสภาทิ้งแก้รัฐธรรมนูญมีความเป็นไปได้สูงมากครับ นะหลังจากเดิมแต่เดิมเราก็เดาๆอยู่พอสมควรนี่แหละแต่ผมเนี่ยค่อนข้างจะฟันธงแล้วล่ะ แต่หลังจากที่คุณอนุทินออกมาสัมภาษณ์แบบนี้ว่าผมจะยุบสภาเมื่อไหร่ทำไมต้องบอกคุณมันเป็นอำนาจของผมแค่นี้ คงจบแล้วครับครับพรรคส้มจะว่ายังไง นะจะเรียกว่าเสียรู้ไหมหรือไม่ใช่หรือว่าก็สมประโยชน์อยู่หรือยังไง แล้ว ประเทศชาติจะเอายังไง นะครับการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างต้อง ตกผลึกในทางความคิดจริงๆนะครับและต้องมองประโยชน์ส่วนตน ให้น้อยที่สุด นะมันก็มีมองส่วนตนอยู่แล้วล่ะให้น้อยที่สุดแต่มองผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองเป็นที่ตั้งครับอันนี้คือการปกครองที่ควรจะเป็น ครับวันนี้ จำนงค์ ไชยมงคลขออนุญาตออกมาพูดประเด็นนี้ครับว่า ส่อยุบสภา หนีแก้รัฐธรรมนูญ ก็คอยดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ